ไหน นั่นเสียงอะไร ฮะ กินนมอ่ะมาถึงแล้วอยากกินดอกแม่ มาออกมาทางนี้ ออกมาทางนี้อยากกินดอกแม่ อันนี้นะ ไปไหน ฮะ บอกกินอ่ะ นึกว่าจะกินเห็นร้องตามมาถึงนี่เลย <laughs> ดูสิ จะมาขายของใช่ไหมอ่ะบอก ฮะ เขาล่า <laughs> ฮะดีใจหนูจะมาขายของช่วยแม่ฮะฮะดีใจ มันกินบ่ได้ได้หันได้อยากนั่งบ่ ไปทางไหนที่นี่จะไปทางไหน จะลง อ่าน ไปทางไหนที่นี่ ไปไหน ไปทางนี้ไหมอันนี้นะ <laughs> ดูทุกท่าน เหยียบเชือกเหยียบเชือก ลงเลยสไลด์ลงเลย ลงเลยสไลด์ลงเลย ลงเป็นบ้าว ไปไป ไปพาไปกินยาเปลี่ยนที่ก็ได้ไป มาเด้อมาเด้อ ให้อยู่ร่มบ่มาก สวัสดีค่ะ มาแล้วค่ะ ให้อยู่ร่มบ่มาก มักอาบแดด เอาทิ้งขยะไว้
แล้วไปมัดไว้ตรงแดดทำไมน่ะ
เดี๋ยวไปเอาเขาออกอยู่ ให้อยู่แถวนั้นก่อน ให้รับวิตามินซีก่อน
มันซีอะไรเนี่ยนะมันแดด ตัวเล็กอยู่ไม่ต้องไปนี่หรอกแดดเขา
เดี๋ยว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  เอ๊ะเป็นจังได้ ฮะ
สวัสดีนะฮะทุกท่าน เฝ้ามองสองแม่ลูกนี่นานแล้วทำอะไรกันนี่
เป็นได้ อยากมาบ่
ดิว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  ดิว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  วันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งวันนะฮะที่พักนะแต่หลังจาก ทำงานก็ เขาไปสั่งของ แล้วเดี๋ยวเราก็ อีกวันหนึ่งสองวันก็เข้างานอีกทีหนึ่ง นะทำไปรอไปนะฮะ แต่มาเบิ่งพี่น้องเบิ่ง งัว อ๋อ ก็ตามปุ้ยเนาะ ตั้งแต่มีงัวมา ชีวิตก็ <laughs> วิ่งตาม <laughs> เอางัวตามงัววิ่งตามเอา เอ้ยงัวอะไรงัวอะไร เห็นไหม อีกหน่อยก็มาเฝ้าอยู่ล่าน้ำเจ้านี้หน่อยนะ
เอาไว้อยู่ร่มต้นไม้นี่แหละ
ไม่ต้องมัดหรอกปล่อยเขาหรอกเดี๋ยวเขาอยู่เอง
โอเค
ปล่อยเขาเดินไปโลดแหละ อิสระเสรี
ไม่ไปมันจะเข้าร้าน
เออให้เข้าโลดล่ะ ปล่อยโลด เออมาโลดอยากมาอะไรก็มาอยากไปไหนก็ไปเอา อยากทำอะไรก็ทำ
ฮ้อนแล้ว
<coughs> เป็นไง
เล่น
หญ้าที่นี่อร่อยไหม
สุดยอดเลยอ่ะ
อ๋อรสชาติเป็นไง
เยอะมาก เนาะ
อันนี้เราก็สัมภาษณ์งัวน้อยก่อนนะครับ
โอ้ย
<laughs> อ๋อพี่บอกงัว
<laughs> เป็นได้ สไลเดอร์ลงเล่นเลยลูก เป็นเบ้า เป็นเบ้า
<laughs>
นายจีสไลเดอร์เลย
เขาก็เหงา ตอนนั้นน่ะ มีเจ้าหน้าที่ของตำบลเนาะเขามาฉีดยา ฉีดยาอะไรก็ไม่รู้ของงัว
เห็น แม่บอกว่ายาพยาธิยาถ่ายพยาธิหรือเปล่าประมาณนั้น
ก็เขามาบริการถึงบ้านก็ขอบคุณเจ้าหน้าที่เนาะ
ค่ะ
วันที่ถ่ายเราก็วันที่มาเราไม่ได้อยู่เนาะเขาก็มาถ่ายเรียบร้อยแล้วก็
อืม
ขอบคุณมากๆนะฮะก็เป็นการดูแลเขาก็ไปเกือบทุกบ้านแหละนะครับเจ้าหน้าที่เขาก็ไปฉีดยาขี่รถตระเวน ไปทุกบ้านที่มีสัตว์เลี้ยงพวกงัวพวกควายเนาะครับเขาก็มาบริการเป็นอย่างดีเนาะชุมชนเรานะฮะ และตอนนี้ก็ ไอ้เจ้าตัวนี้ก็ ตั้งแต่ได้ออกมาก็เดินเล่นตะเวนแถวนี้แหละเราก็ปล่อยนะฮะให้เขาแบบอยู่แบบ ตามธรรมชาติสบายๆไม่ต้องซีเรียสไม่ต้องชิลแต่ว่าเชือกนี้คือเราเอาไว้ เดี๋ยวเขาแบบ
ให้เขาคุ้นชิน เราก็ไม่ได้ว่าผูกเขาตลอด
ท้องตุ้ยเลยนั่นน่ะ
นะ
กินนมด้วยนะครับนมก็ยังกินนะ
เรากินอยู่ยังกินอยู่
นมก็ยังกินแล้วก็เดี๋ยวผมจะเอา นม มาป้อน
<laughs>
แต่ว่านมอ่ะกิน3เวลาเช้ากลางวันเย็นแล้วก็กลางวันก็ปล่อย
โอ้นี่ไปหากินอะไรมานอกเนี่ย
ให้กินนม เอ้ยปล่อยให้กินหญ้า
<laughs> โอ้โอ้ โอ้ โอ้
เอาขวดนมมาหน่อยดิ
น้องน้อยเอา
ร้อนไหมลูกนะขวดนมอ่ะ
นมให้ เอาขนมมาให้แม่หน่อย
ร้อนไหม ไม่ร้อนมา
ไม่ร้อน มันก็อุ่นๆนะอ่ะไปกินดอกไม้ฉันอีกแล้ว
อู้ อร่อยจังเลยดอกไม้
อย่าทำดอกแม่ มันเล่นแนวกิน
<laughs> ตันพาน้องเข้าที่เข้าทางเลย
โอ้โหมดดำเต็มเลย
<laughs> น้องน้องกินต้นไม้วนๆเวียนๆกับต้นไม้เหรอ แต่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 
มดและดอกไม้อะ
ไปไป ฮีโร่ ได้เวลาฮีโร่ ปุ้ย ไหนๆก็เดินไปทางนั้นแล้วเดี๋ยวหา อันเนี้ยยกย่อนะ
อ๋อ
ไปถามแม่ว่าอยู่ตรงไหน พาเขาไปส่งตรงโน้นแล้วเดี๋ยวมาเดี๋ยวเรา จะยกยอดูว่าเป็นยังไง
อ่ะ
กินได้ปะได้กุ้งปะ
ไปหากันเลยดีกว่าปะ
ไปเลยเจ้า เดี๋ยวคอยอยู่นี่ให้บายบายงัวน้อย บาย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 
มานี่นะ มาเนี่ย
โอเคเธอบายบาย
บ๊ายบายสวัสดีค่ะ
ให้เขาอยู่ตรงนี้แหละเล่นไปแล้วเดี๋ยวค่อยไปเอาตรงนั้นนะฮะ สวัสดีครับบ๊ายบาย